กีฬานครปฐม กระบี่ซัดตรงไกลแล้ว
เอาจนได้
สุ โท
สวยสดงดงามหยดย้อยจริงๆครับลูกนี้เนี่ยครับโอ้โห เอาจนได้ครับ
7นี่เป็น ศักดิเดชนะครับแล้วก็เบอร์9พีรพัฒน์ครับยืนอยู่2คน
นะดูแล้ว
เอาแล้วเป็นประตูเลย คนดีคนเดิมอีกแล้วครับ โอ้โหชินภัทรหนูขวัญติดติดกันเลยครับ2ประตูทีเด็ดจริงๆครับนี่ครับ
สีชมพูนี่กระสังพิทยาคมมัธยมคิตตี้ครับผม เขาเป็นฉายาของเขาครับ
ครับ
แล้วเอาเข้าเลยครับโอ้โห1ประตูครับของทางด้านบางปะกงบวรวิทยายนครับโอ้โห แม่นกหวีดยังไม่ทันขาดหายครับประตูแรกมาแล้วครับของบางปะกงครับ โอ้โหแล้วนี่ครับยิงลูกนี้ครับหมายเลข11ของบางปะกงครับใครจะเชื่อครับมาเร็วเหลือเกินครับ